รอรับได้เลยเกษตรกรเฮ จุรินทร์ประกาศแล้ว เตรียมเดินหน้าลุยเต็มที่หลังงบประมาณมาแล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ กระทรวงพาณิชย์ประกาศจุรินทร์เดินหน้าเพื่อเกษตรกรสัมมนา 3,000 คน เดินหน้าประกันรายได้ปี 2 ฝากเกษตรกรเป็นทัพหน้าเพื่อขยายผลแจ้งเพื่อนเกษตรกร ทั้งชาวนาและชาวสวนต่างๆ ที่เป็นเกษตรกรรับเงินหลายโครงการแน่ในเดือนตุลาคมนี้ จุรินทร์ลั่นให้ข้อมูลตรงนี้เป็นการบอกต่อเพื่อนพี่น้องเกษตรกรได้ และสำหรับเงินไร่ละ 1,000 บาท อาทิตย์หน้าถ้างบมาจัดให้ได้ทันที พาณิชย์อยากจ่ายเกษตรกรทุกคนอยู่แล้ว รอเพียงงบเข้ามาเท่านั้น ก็สามารถทำเรื่องโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรได้ทันทีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้เป็นประธานสัมมนาเกษตรกรและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกว่า 3,000 คน ในโครงการประกันรายได้เกษตรกร และมาตรการคู่ขนาน 5 สินค้า หรือประกันรายได้ปีที่ 2 และมาตรการคู่ขนานของชาวนากว่า 3 โครงการ ประจำปีการผลิต 2563/64 ของรัฐบาล ซึ่งเป็นการเดินหน้าความร่วมมือของกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.โดยโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีที่ 2 ปีการผลิต 63/64 ครอบคลุมจำนวนเกษตรกร 1.67 ล้านครัวเรือน วงเงินรวม 75,017 ล้านบาท วงเงินชดเชยส่วนต่าง 71,000 ล้านบาท ที่เหลือเป็นค่าบริหารจัดการครอบคลุมพืชเกษตร 5 ชนิด ได้แก่ ข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมัน และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งมันสำปะหลังและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้ผ่านความเห็นชอบจากครม.แล้ว โดยนายจุรินทร์กล่าวว่ารัฐบาลชุดนี้เข้ามาและตนมีส่วนร่วมรับผิดชอบแก่งานของกระทรวงพาณิชย์ ดูแลพืชผลการเกษตรดีเกือบทุกตัวนั้น เป็นเพราะว่ามาตรการเชิงรุกของกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรัฐบาลชุดนี้ที่มีส่วนสำคัญช่วยให้ราคาพืชผลทางการเกษตร แม้ไม่ดีเลิศ แต่ช่วยให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรพออยู่พอกินแน่นอน และพอดำรงชีวิตอยู่ได้ภายใต้สถานการณ์วิกฤตของโลก และวิกฤตของประเทศไทย โดยข้าวเปลือกเจ้าราคาทางการเกษตรที่ความชื้นที่ 14.5% ราคาอยู่ที่ 9,100 ถึง 9,800 บาท และนายจุรินทร์ยังกล่าวต่ออีกว่า ซึ่ง1ปีที่ผ่านมารัฐบาลได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า รัฐบาลชุดนี้ทำได้ไวทำได้จริง ส่วนเงินไร่ละ 1,000 บาทนั้นจ่อจะจ่ายให้ตั้งนานแล้ว นายจุรินทร์กล่าว ติดเพียงงบประมาณมันยังไม่มา แต่ตอนนี้งบมาแล้วเห็นได้จากบัตรคนจน รอเพียงทางกระทรวงการคลังและสภาพัฒน์จัดสรรให้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีในครั้งหน้าเท่านั้น ก็สามารถทำเรื่องเบิกจ่ายชาวนาได้ทันทีสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ